พ่อใหญ่เพิ่นมายามโต้งครับ เพิ่นหาแนวกินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง
มาหาอะไรรถได้บ่
ครับบรรยากาศครับผมใส่ไฟครับ น้ำโตนครับผม โอ้โหคือตัวใหญ่เหรอวะ ครั้งแรกครับในรอบปีครับผมฝนหัวตะมาพี่น้อง ครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เรา เก็บปลาครับ โอ้ หอยมันได้สองสามโลเลยตัวนี้ เอาปลาตัวใหญ่ไปเอาปลาตัวใหญ่นั่น
ฮะ
เอาครับโอ้นี่ก็มาหนึ่ง สอง เอายังเห็นสองตัว
มาดูมา
นี่
ไม่กินข้าวมั้
ยอดครับ
เขาปล่อยปลาอยู่
โอ้แดดพอดีแดดพอดี ยามนะครับผมพอดีเฮ็ดเขาแนวกินเขาเที่ยงครับ กล่องขึ้นหัววะ เช็ดกล่องนะครับ
เล็กน้อยก็ถืออีกรอยามสวนเฮา
เอาไปคั่วทาไปฟักทา เดี๋ยวจังอันนี้เดี๋ยวจังไปเอามาปิ้ง
จอนครับ
เชฟเชฟ
วันนี้กำลังเมาครับ
บ่ฮุ้งบ่หอย
โอ้อาวุธครบมือ นี่ครับเป็นไข่ หมอ โอ้คือคือแนวนี้คือคือ ขาดแนวเดียวครับ
จะน้
ขาดน้ำครับผมเดี๋ยวทีมงานกำลังไปเอาอยู่ครับผม เออขวดใหญ่เด้อ ขวดใหญ่เด้อ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวไปซื้อ
เอามาน้ำรถมันเสียเวลา โอ้ ปลาแหนบหมานครับ อะไรพ่อใหญ่หมานบ่พ่อใหญ่
ำแน่โอ้ห่อพูนแล้ว
ยามนะครับผมพอดีเฮ็ดเขาแนวกินเขาเที่ยงครับ กล่องขึ้นหัววะ เช็ดกล่องนะครับ
เล็กน้อยก็ถืออีกรอยามสวนเฮา
เอาไปคั่วทาไปฟักทา เดี๋ยวจังอันนี้เดี๋ยวจังไปเอามาปิ้งอ่ะ
จอนครับ
เชฟเชฟ
วันนี้กำลังเมาครับ
บอกฮุ้งบอกหอย
โอ้อาวุธครบมือ นี่ครับเป็นไข่ หมอ โอ้คือคือแนวนี้คือคือ ขาดแนวเดียวครับ
จะน้
ขาดน้ำครับผมเดี๋ยวทีมงานกำลังไปเอาอยู่ครับผม เออขวดใหญ่เด้อ ขวดใหญ่เด้อ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวไปซื้อ
เอามาน้ำรถมันเสียเวลา